ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ จะมา เดี๋ยว วันนี้จะมาถ่าย ให้พี่ๆนะนะเทสระบบให้พี่ๆนะนะนะครับ ที่ ห้าลำนี้นะครับไอ้หกลำเนี่ยห้าท่านนะครับ ต้องเทสเร็วๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ เปียกหมดแล้ว ถ่ายทำลำบากนะครับ มันจะเปียกๆหน่อยนะครับนี่ ฝนตกครับหนูดูท้องฟ้านะครับ มืดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้นะครับจะแบบจะแบบด่วนๆนะครับจะไม่ได้เทสหมดทุกลำนะครับผม นะครับ ลำแรกนอนนี้เป็นของพี่ขวัญนะครับ ผมเปียกหมดแล้วที่ไลฟ์สดก็ไม่มีที่ถ่ายคลิปก็ไม่มีนี่พี่ขวัญนะครับ ของพี่ขวัญนี่ครับ ตัวนี้พี่แกอยากได้แบบมินินะครับ มินิ ปีกสี่สิบเซนนะครับปีกสี่สิบ ชักเจ็ดสิบนะครับรางร้อยร้อยสิบ นะครับ รางเมตรสิบเดี๋ยวขอตั้งกล้องอีกดีๆหน่อย เดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็น นะครับโทรศัพท์ผมจะน็อกวะเนี่ย นะครับรางเมตรรางเมตรสิบชักเจ็ดสิบนะครับพี่แกอยากได้มินินะครับแต่แรงๆนะครับ โอ้เปียก แล้วก็ลำนี้เป็นของพี่วิทูลนะครับ เปียกฝนครับพี่วิทูลนะครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ยแกะตรงกระโจมมือ ตำคอ ประดู แล้วก็ผ่ายิงหนูครับผ่ายิงหนูกองข้าว ของพี่อุตมะนะครับตัวนี้ เปียกแล้ว นะครับ กุ้งไก่มิเนียม นะครับประดู่ลายเสือเลยสวยเลย เผื่อประกอบร่างเสร็จสวยแล้วนะ นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนแต่ก่อนเลยนะ ปีกยี่สิบเซนครับ ตัวนี้ของคุณพี่วิเชียน ครับคุณพี่วิเชียนรามสิรินะครับนี่ ท้ายสักลางประดู่ยิงหนูนะครับกำคอร่องนิ้วยิงหนูนะครับ ยิงหนูกองข้าวนะครับนี่ ท้ายสักครับ เปียกฝน ปีกยี่สิบเซนนะครับไกสเตนเลส แล้วก็ยกยิงพี่อุตมะนะครับตัวนี้ ยกยิง รางร้อยสามสิบนะครับ ตัวนี้ ชักแปดสิบปีกสี่ห้านะครับ เวลายิงยกยิงให้จับแบบอุ้ยโห หลุดมือ เวลายิงยกยิงให้จับแบบนี้นะครับนี่จับกระโจมมืออยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ยืด นะครับแล้วก็ยืดแขนนะครับยืดแขนแล้วก็เล็ง นิ่งๆนะครับแล้วก็ยิงนะครับค่อยๆกดจะได้แม่นนะ แล้วลำสุดท้ายเป็นของคุณประเสริฐนะครับตัวนี้ รางร้อยสามสิบนะครับ ปีก roller สี่ห้า นะครับปีก roller เป็นลูก roller ลูกปืนนะครับเป็นปีก roller ลูกปืนท้ายประดู่ ท้ายประดู่รางประดู่ปีกสี่ห้า roller เสริมนอกอีกสองเส้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมา test ระบบกันเลยครับ ผมจะไม่ได้ test หมดทุกลำนะครับ จะไม่ได้ test หมดทุกลำเพราะว่าฝนตกนะครับมัน ลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ทีหลังนะครับผมจะ test ให้ทีหลังจะ test ให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวผมจะลองให้ทีหลังนะครับ โอ้โทรศัพท์ผมเปียกแล้วมั้งเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะยิงขวดตรงนี้ให้ดูนะครับกับ ยิงไกลๆเลยนะครับยิงใกล้ ยิงใกล้ยิงยังไงมันก็โดนเนาะนู่นนู่น อ่ะ นู่นเลยนะครับ ยิงใกล้ๆยิงยังไงมันก็โดน จากที่กล้องกับตรงขวดนู้นประมาณสิบเมตรนะครับกับ ผมจะลองกับตัวนี้มินินะครับนี่ นะครับ บางท่านบอกว่ารางมันสั้นนะครับรางมันสั้นช่วงชักน้อยๆปีกสั้นๆยิงไกลมันอัดไม่แม่นบางคนจะบอกแบบนี้นะครับมันเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะแม่นไม่แม่นมาดูนะครับ เรื่องแม่นไม่แม่นนะครับ มาดูกันนะครับมันจะแม่นไหมหรือไม่แม่นอย่างที่เขาพูดไหมนะครับนี่ รางร้อยสิบ ชักเจ็ดสิบปีก roller นะครับมันจะแรงไหม นะครับ นะครับมาดูกันเลย ประมาณแปดเมตรเก้าเมตรนะครับจากที่ผมยืนนี้ครับยืนหลังกล้องเลยนะ ยืนหลังกล้องเลย มาดูกัน เห็นไหมครับ นะ ข้าม ยิงครั้งแรกนะครับสงสัยข้ามหัว แรงจัด ลูกดอกงอเลย เดี๋ยว ผมจะลองยิงอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามหัวเลยนะครับโดนนะครับ โดนแต่มันโดนข้ามหัวทักถากหัวมันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองใหม่ มันข้าม ลองใหม่อ่าทีนี้ลองดู นี่ครับ ไม่เหลือนะครับทีนี้นะครับ ความแม่นยำนี่สูงมาก ระยะ แปดเก้า เมตรนะครับ นะครับไม่เหลือนะครับ ผมเล็งใส่สติกเกอร์สีแดงๆเนี่ยครับนะครับนี่ เห็นไหมครับเล็งเข้ากลางจุดสีแดงนี่ก็เข้ากลางนะครับเมื่อตะกี้นี้คือยังไม่รู้จากศูนย์นะครับ เพราะว่าเราเป็นการยิงครั้งแรกนะครับ ยังไม่รู้ศูนย์มันไปนะครับ มันถากข้ามหัวเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับดอกแรกเนี่ย นะครับมันถากข้ามหัวเนี่ยนะ โอ้เนี่ยครับแตกตรงนี้เลยนะครับ นะครับ จะสั้น นะครับถึงจะสั้นๆแต่ก็แม่นนะครับ ถึงจะสั้นมันก็แม่นนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสั้นๆไม่แม่นไม่แรงนะแรง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจริงไหมนะครับ ลูกดอกนี่ก็เป็นลูกรอง เปียกน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวลองใหม่ครับทีนึง เดี๋ยวผมจะก้าวให้ดูนะครับ หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะครับ เก้านะครับเก้าเก้านะครับเก้าของเก้าคนเนี่ยครับก็อย่างน้อยก็ประมาณเก้าเมตรแล้วมั้งครับนะ อ่าเดี๋ยวมาลองอีกทีนะครับ ระยะเก้าเมตร ระยะเก้าเมตรปีกโรลเลอร์นะครับชักเจ็ดสิบมินิอ่าลองอีกทีนึง นะครับ ไม่เหลือนะครับแม่นอย่างเขาจับวางนะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องแม่นนะครับ ถึงจะเล็กถึงจะสั้นนะครับ ความแม่นยังเหมือนเดิมนะครับความแรงเหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ว่าจะสั้นจะยาวนะครับ นี่ ไม่เหลือนะครับเป็นปลาได้กินนะครับ เป็นปลาได้กินได้ตัวแน่นอน นะครับนี่มันเข้า เล็งเข้ากลาง ครับทีนี้ผมจะมาเทสลำนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะเทสเป็นลำสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าวิดีโอน่าจะ กี่นาทีแล้วสิบสองไม่เกินสิบ แปดยี่หรือไม่เกินสิบแปดนาทีนะครับผมจะหยุดวิดีโอนะครับเพราะว่ามันยาวเกินนะครับ นะครับ ลองลำนี้ของพี่วิทูล เดี๋ยวลำอื่นผมจะเทสให้ดูอีกทีนึงนะครับ เรื่องแม่นไม่ต้องห่วงนะครับ จะเล็งเงี่ยงหลังกับปลายกระบอกปืนครับชี้ตรงเลย ลองกันเลยครับ นะครับ ปีกค้างคาวครับตัวนี้ ลองใกล้ๆเหมือนกันเลย นะครับนี่ นะครับ ถ้ายิงไกลโดนนะครับยิงใกล้ๆมันก็โดนนะยิงยังไงมันก็โดนนะครับ นะครับผม ไม่เหลือนะครับ นี่ นะครับไม่เหลือ นะครับระยะเก้าเมตรนะครับเก้าเมตรสิบเมตรนะ ได้กินนะครับเชื่อผมนะครับ แม่นนะครับ นี่ นี่นะครับ วิธีเล็งคือเล็งง่ายๆนะครับเล็งปลายกระบอกปืนกับ นะครับเล็งเงี่ยงหลังนะครับ เล็งเงี่ยงหลังเงี่ยงเงี่ยงหลังลูกดอกแล้วก็เล็งเนี่ยให้มันอยู่ช่องเนี่ยนี่ ให้ให้ปลาหรือว่าอะไรมันอยู่ตรงระหว่างช่องเนี่ยช่องปลายกระบอกปืนเรานี่ก็ ซัดมันไปเลยนะครับถ้าเป็นปลาคือ ต้องเล็งใต้ท้องตลอดอย่าลืมนะครับต้องใต้ท้องตลอดเลยนะครับเป็นปลา นะครับ เดี๋ยว พวกนี้ผมจะเทสให้ที่หลังนะครับจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าคลิปวิดีโอมัน ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เทสให้นะครับแล้วก็ส่งให้เป็นพรุ่งนี้เช้าครับผม นะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับ นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเลยเวลาลงคลิปเดี๋ยวมันลงช้านะครับอัพเร็ว ฝนก็ตกครับทำงานลำบากอีกโอ้รีวิวลำบากนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะนะทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมนะครับ พี่ๆนะนะที่สั่งจองก็ใจเย็นๆนะครับผมทำให้ทุกคนนะครับได้กันทุกคนแน่นอนนะครับไม่มี หลอกไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ